พระอาจารย์พัสกรนะคะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ท่านมายาวนานแล้วก็รู้ว่าว่านชนิดไหนที่สามารถที่จะทำให้เหรียญวัตถุมงคลของเราอะค่ะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นใช่ค่ะพี่ยุง
บอกว่าหลวงปู่เนี่ยเตรียมมวลสารแกะเบ้าเองด้วย
แกะบล็อกจากหิน
แกะบล็อกจากหิน
จากหินอ่อนเลยท่านชอบทำเจอแล้ว
เจอแล้วครับอาจารย์น้องๆทุกคนทัพทีมน้องๆทุกคนมานี่เร็วพระอาจารย์เจอแล้ว
ครับเจอแล้วครับผม
ฮะ เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วครับผม
ตรงนั้นเจอแล้วครับอาจารย์
ว่านเนี้ยมีความพิสดารรากของเขาเนี่ยจะสามารถกินกบกินเขียดได้
อ๋อว่านเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ว่านนี่แบบพี่เข้าใจมันเหมือนโสมมันเป็นแบบมันอยู่ใต้ดินไม่เหรอ
ครับผม รากเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยแหละเขาจะออกหากิน
อันนี้คือความเชื่อโบราณเปล่าหรือว่ามันยังไง
มีจริงๆครับอยู่
อย่างที่บอกครับว่าผมโชคดีมากๆที่ผมเดินตามพระอาจารย์ภัสกรครับในความรู้สึกของผมในตอนนั้นนะครับตาเริ่มเบลอนะครับในความกระหายน้ำทุกอย่างมันมึนไปหมดมีวูบหนึ่งครับผมรู้สึกว่าผมอยู่ในหนังเรื่องไซอิ๋วผมเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นซุนหงอคงครับที่เดินตามพระถังซัมจั๋งไปที่ชมพูทวีปครับแต่อย่างน้อยครับในทุกๆก้าวเนี่ยผมยังมีพระอาจารย์คอยเดินนำและทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องไม่แพ้พระขนาดพระท่านยังไหวเลยผมเองผมต้องสู้ผมต้องเดินตามพระอาจารย์ภัสกรในทุกๆก้าวขึ้นไปให้ได้ครับพระอาจารย์ภัสกรเล่าให้ผมฟังว่าท่านเนี่ยเคยได้ไปกราบหลวงปู่ได้ร่ำเรียนสรรพวิชาที่หลวงปู่ได้ถ่ายทอดมามากมายนะครับจนทุกวันนี้ท่านเป็นทั้งลูกศิษย์และท่านก็เป็นพระที่ศรัทธาหลวงปู่พระมหาศิลามากๆเมื่อใดก็ตามที่หลวงปู่ศิลาท่านได้ดำริให้พระอาจารย์ภัสกรไปหาว่านศักดิ์สิทธิ์มาทำเป็นวัตถุมงคลพระอาจารย์ภัสกรท่านนี้แหละครับจะต้องเดินขึ้นมาบนเขาแห่งนี้เพื่อหาว่านตามตำรับตำราของหลวงปู่นำไปทำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ตามที่หลวงปู่ท่านดำรินั่นเองครับและในโอกาสที่เราเดินขึ้นมาแล้วครับเราได้มีเวลาพักเหนื่อยผมขอโอกาสนี้นะครับขอนั่งสัมภาษณ์พระอาจารย์ภัสกรนะครับถึงเรื่องราวความศรัทธาที่พระอาจารย์ภัสกรมีต่อหลวงปู่พระมหาศิลาครับ
กราบพระอาจารย์ภัสกรครับ
เจริญพร
วันนี้เหมือนตำนานเรื่องไซอิ๋วก็คือเราเดินตามพระถังซัมจั๋ง
ตามพระ <chuckles> เลยค่ะ
ใช่ นี่ฮะก็คือเหมือนอัญเชิญพระไตรปิฎกขึ้นเขากันทัพทิมบอกให้ผมมาถ่ายทำเรียลลิตี้
เออ
ค่ะพี่ยุง
น้องทัพทิมเนี่ยนะครับขอเมตตาพระอาจารย์ภัสกรขึ้นมาเตรียมมวลสาร
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
หาว่านศักดิ์สิทธิ์ไปทำวัตถุมงคลให้หลวงปู่พระมหาศิลา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นพระอาจารย์ภัสกรทัพทิม
พระอาจารย์ภัสกรนะคะก็จะเป็นลูกศิษย์ที่รู้จักกับหลวงปู่ท่านมายาวนานแล้วก็รู้ว่าว่านชนิดไหนที่สามารถที่จะทำให้เหรียญวัตถุมงคลของเราอะค่ะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นใช่ค่ะพี่ยุง
พระอาจารย์ครับผมขออนุญาตครับรู้มาว่าพระอาจารย์ภัสกรเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่
อืม อ่า
รู้จักหลวงปู่มากี่ปีแล้วครับพระอาจารย์
ประมาณ10 กว่าปีนี่แหละ
10 กว่าปีแล้วแค่นึกถึงหลวงปู่เราก็ยิ้มแล้ว
อ่า อ่า <laughs>
ใช่ไหมฮะ นึกถึงทีไรเราก็มีความสุข
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
รู้จักท่านตอนไหนครับพระอาจารย์
รู้จักท่านสมัยอยู่ธาตุประทับแหละแต่ว่าไปหาหลวงปู่นี่อยู่ที่ป่าช้าม่วงนา
ป่าช้าโม่งนาใช่ไหมครับผมเคยไปถ่ายทำที่นั่นวังเวงมากๆแต่ว่าเงียบสงบ
อืม <laughs> เงียบสงบมากก็ตามที่ชื่อแหละป่าช้าเนาะก็ไม่อยากมีใครเข้าไปเพ่นพ่านแถวนั้นก็เป็นที่ปฏิบัติแก่ภาวนาแก่นักปฏิบัติที่แสวงหาเข้าไปปฏิบัติธรรมตรงนั้นหลวงปู่ท่านไม่ชอบอยู่วัดไปไหนท่านก็จะอยู่ตามป่าตามเขาตามท้ายบ้านตามหัวนา
ครับ ตอนนั้นไปเจอหลวงปู่ก็คืออยู่ที่ป่าช้าปฏิบัติธรรมแบบเรียบง่ายที่นั่นแล้วพระอาจารย์ไปกราบหลวงปู่เพื่อขอเป็นศิษย์เหรอครับหรือว่า
เพื่อขอเป็นศิษย์เพื่อไปเจอท่านได้ยินแต่ชื่อกิตติศัพท์ท่านมานานก่อนนั้นก็ติดตามก็เพิ่งได้ไปเจอท่านอยู่ตรงนั้น
พอไปกราบหลวงปู่หลวงปู่ว่าไงครับ
หลวงปู่ก็ ท่านก็เมตตานะพูดนั่นพูดนี่หยอกล้อตามอันนี้หลวงปู่นั่นแหละท่านก็ทำวัตถุมงคลตามอันนี้ท่านมีว่านมียามีอะไรก็บอกให้หาบอกให้ทำบอกให้หามานะใช้นะหามาทำนะประมาณนี้ว่านตัวนั้นตัวนี้ไปเรียนรู้ไป
ก็คือ ไปเป็นลูกมือในการเตรียมว่านเตรียมสมุนไพรในการมาทำวัตถุมงคล
ใช่ใช่
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมได้ยินมาจากสานุศิษย์บอกว่าหลวงปู่เนี่ยเตรียมมวลสารแกะเบ้าเองด้วย
แกะบล็อกจากหิน
แกะบล็อกจากหิน
จากหินอ่อนเลยก็ท่านชอบทำชอบกดท่านก็มีแบบมีศีลมีอะไรแบบเป็นครูศีลเลย
อืม
ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าจิตรกร
แต่ก่อน
จิตรกร
ใช่ไหมเป็น artist แกะบล็อกพระเอง
จากหิน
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 ใช่ใช่
แกะกลับด้านแกะกลับด้านเอาเพราะว่าประทับลงปั๊บมันหงายขึ้นก็จะใช่ไหมล่ะก็ต้องแกะกลับ
แกะกลับด้านด้วย โอ้
อืม
ด้านเพราะว่าประทับลงไปขึ้นมามันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งเป็นสุดยอดป่า
แล้วมวลสารหรือว่านหลวงปู่ก็สอนศิษย์ทุกคน
สอนว่าตัวนั้นตัวนี้ใช้ดีว่านโพงโพงก็มีหลายชนิดโพงนี่สรรพคุณก็จะไปในทางเดียวกันทั้งโพงทั้งเหนียวทั้งเป็นเมตตามหานิยมอยู่ในนี่กันแต่ว่าเราจะเอามวลสารนี่เราต้องใช้หัวใหญ่โพงกินเหล็กกินดาวนี่มันจะหัวใหญ่หัวโพงหัวคนหัวใหญ่มีฤทธิ์แรงยางเยอะมีคุณเยอะก็มีโทษเยอะเราก็ต้องนำมาก็มาพีว่านเลี้ยงเพชรพญาธรฆ่าว่านฆ่ายาเพื่อจะให้เหลือแต่พุทธคุณ
อืม
ครับ
คุณเหลือสรรพคุณของว่านอยู่เพื่อให้พิษมันหายพิษมันกระจายออก
คือเรื่องนี้ต้องคนรู้จริง
ใช่ค่ะพี่ยุงใช่จึงได้แบบว่าขอความเมตตานิมนต์อาจารย์ภาสกรพามาหานี่แหละค่ะใช่
ใช่ไหม อาจารย์ครับว่านที่เรามาตามหาในวันนี้ชื่อว่านโพรง
ว่านโพง
วันนี้เราต้องหาเป็นแบบไหนครับที่คิดไว้
จะเป็นโพงหัวใหญ่เป็นโพงหนุมานนั่งแท่นเนี่ยหรือว่านกระจายนี่แหละ
ครับ
อืม
โพงมันหัวใหญ่มันจะมียางมีเนื้อเยอะเราจะได้ใช้มวลสารของมันเยอะมันจะดีต่อวัตถุมงคลที่ทำ
ครับ ครับพระอาจารย์ครับผมถามนิดนึงของน้องทับทิมเนี่ยน้องทับทิมสร้างวัตถุมงคลถวายงานหลวงปู่เนี่ยในวาระไหนจ๊ะ
วาระอายุวัฒนะค่ะพี่หยงที่จะถึงนี้ในปี2568นี้ค่ะ
ฉลองอายุวัฒนะ
ใช่
รุ่นของน้องทับทิมเนี่ยคือสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอ
ใช่ค่ะเป็นมหาธาตุค่ะใช่
พระอาจารย์เคยรู้เรื่องราวของโนนสาวเอไหมครับ
โนนสาวเอก็กล่าวถึงหญิงสาวที่เป็นเจ้าเมืองกาฬสินธุ์มีเกี่ยวกับความรักความผูกพันมีการชิงมีการอะไรกันแล้วก็ตอนฝังนี่เพื่อนพ่อกับแม่นี่มีความผิดหวังก็เลยฝังศพทั้งสองนี่ไว้ด้วยกันแล้วก็ใช้ทองคำนำมาหล่อเป็นพระพุทธรูปต่างๆเป็นทองคำเงินแล้วก็พวกนาคพวกสำริดต่างๆนี่บรรจุไว้ในพระธาตุเจดีย์
ครับ
อืม
โนนสาวเอ
อุ้ยขนลุกเลยตำนานโนนสาวเอ
อืม
โนน
อืม
มีจริงเป็น
สาวเอ
ค่ะ
ตำนานรักที่เขาเรียกว่าตำนานรักที่ไม่สมหวัง
ไม่สมหวัง ค่ะ
ตำนานรักใช่ไหมเมืองฟ้าแดดกับเมืองสงยางไม่ถูกกัน
เนาะ ครับ ครับแล้วสุดท้ายเนี่ยโศกนาฏกรรมเรื่องความรักเนี่ยก็ทำให้เขาเรียกว่าความโกรธสมัยก่อนเนาะเราเรียกว่าอะไรครับภาษาพระเขาเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ
อาฆาตแค้น
อาฆาต แค่ความแค้นแค่ความรู้สึกโทสะสุดท้ายแล้วเกิดโศกนาฏกรรมความรักแล้วก็เนี่ยแหละนำมาเรื่องโนนสาวเอ
ค่ะ
นี่ฮะนี่คือสิ่งที่ทัพทิมต้องทำเราก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมหลวงปู่มอบหมายหน้าที่นี้ให้ทัพทิมเป็นสะพานบุญใหญ่ในการสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนน่าจะเป็นทาสบริวารสมัยนั้นเป็นคนรับใช้
ครับ
สมัยนั้นก็ได้
ครับ
หรือ
แต่หนูคิดว่าหลวงปู่น่าจะมีเหตุผลของท่านอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เป็นเจ้าหญิงก็ สมัยนั้นเป็นคนถ้ามันมีบุญเกี่ยวพันสัมพันธ์กันมันถึงจะได้มาทำถึงจะได้มาปฏิบัติถึงจะได้มาทำในสิ่งนั้นในสิ่งที่อดีตชาติที่ก่อไว้เหมือนมันไม่สำเร็จยังไม่ได้ทำยังไม่ได้
ครับ
อืม
สร้าง ก็จะมาทำให้สำเร็จปัจจุบันชาตินี้
อื ค่ะพี่ยุงสาธุขอให้มันสำเร็จด้วยเถิด
ครับ ครับ
แต่ว่าสำเร็จสำเร็จ
ทุกอย่าง ครับทุกอย่างคงไม่บังเอิญนะครับอาจารย์
ไม่
ค่ะ
เนาะ
บังเอิญไม่
การที่หลวงปู่มอบหน้าที่นี้ให้น้องทัพทิมก็แสดงว่าหลวงปู่รู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะสำเร็จ
อืม อืม สำเร็จแน่นอนหลวงปู่เป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอดทิพยานตรวจดูอยู่แล้วท่านย่อมรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ทำ
ครับ ครับ เข้าใจแล้วก็สาธุครับพระอาจารย์ดังนั้นวันนี้ขอให้เราหาว่านโพรง
ค่ะพี่ยุง
อ่า
และว่านศักดิ์สิทธิ์นี้ได้สำเร็จครับอาจารย์
ได้
สาธ
ครับสาธุคุรับ
ระหว่างที่เราเดินขึ้นเขามาจากตีนเขาเนี่ยทางเดินเนี่ยนะครับค่อนข้างจะแห้งแล้งเพราะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับก็คือกำลังจะเข้าฤดูร้อนแล้วใบไม้ที่เคยนะครับเขียวชอุ่มเนี่ยก็ร่วงนะครับผลิใบตกลงพื้นเป็นใบไม้แห้งสีเหลืองน้ำตาลทองซึ่งเต็มพื้นดินไปหมดเลยครับท่านพระอาจารย์ภัสกรบอกว่าเราจะต้องเดินขึ้นไปในจุดบนยอดเขาไปหาตรงจุดที่มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นสีเขียวชอุ่มตรงจุดเหล่านั้นแหละถึงจะเป็นจุดที่มีว่านศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่โอ้โหในใจผมนะครับบอกตรงท้อมากๆครับหาตรงนี้ไม่ได้เหรอต้องขึ้นไปถึงบนยอดเขาเลยเหรอนั่นคือสิ่งที่ผมคิดในใจครับแต่สุดท้ายก็ต้องทำตามที่พระอาจารย์บอกครับเราจะต้องขึ้นไปนะครับบนยอดเขาไปหาจุดที่มีความเขียวชอุ่มที่มีความอุดมสมบูรณ์จุดตรงนั้นจะมีว่านศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นเองครับและในระหว่างการเดินทางนะครับพระอาจารย์ภัสกรท่านก็ได้ชี้ต้นไม้ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนนี่คือสมุนไพรโบราณซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะนำต้นไม้สิ่งนี้มาบดเป็นยาครับต้นไม้สมุนไพรชนิดนี้ชื่อว่านิ้วมือพระนารายณ์ซึ่งผมได้เห็นแล้วบอกเลยนี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยได้เห็นมาก่อนซึ่งผมบอกเลยครับนี่คือเปลือกไม้มหัศจรรย์และหลังจากที่เราเดินขึ้นเขานะครับใกล้จะถึงยอดเขาแล้วเราก็เริ่มเจอตำแหน่งนะครับซึ่งมีต้นไม้ที่มีความเขียวชอุ่มตามที่พระอาจารย์ภัสกรท่านบอกไว้แล้วครับหลังจากนั้นนะครับพระอาจารย์ภัสกรก็บอกว่าให้ชาวคณะทุกคนเนี่ยเดินไปตามหาว่านศักดิ์สิทธิ์ตามลักษณะที่พระอาจารย์ภัสกรท่านบอกไว้ครับว่าจะอยู่ตามพื้นดิน โดยที่จะมีใบไม้ที่ผลิใบนะครับเป็นใบไม้แห้งๆเนี่ยคลุมอยู่ให้เราเนี่ยนะครับไปคุยไปเขี่ยเดินหาตามจุดต่างๆดูถ้าเจอสิ่งที่มีความคล้ายก้อนหรือว่านอะไรก็ตามให้ตะโกนเรียกและให้พระอาจารย์ไปดูครับหลังจากนั้นนะครับทีมงานทุกคนและชาวคณะนะครับรวมทั้งน้องทัพทิมก็เดินนะครับแบ่งหน้าที่กันไปหาว่านศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆครับผมเองนี่ก็เดินไปนะครับกับทีมงานตากล้องของผมเช่นกันครับเราแยกย้ายกันไปนะครับบนนั้นต้องบอกเลยครับความยากเย็นในการตามหาว่านศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ก็คือใบไม้ครับใบไม้แห้งที่ตกลงบนพื้นเนี่ยมันแยกแยะออกยากมากครับเพราะว่าที่พื้นเนี่ยมีแต่ใบไม้แห้งสีเหลืองทองทั้งนั้นเลยและผมยังไม่มองไม่เห็นเลยครับว่าตรงไหนที่จะเป็นว่านตรงไหนที่เป็นผลหมากรากไม้ที่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำไปใช้ในพิธีเอาตรงๆผมก็ไม่เคยเห็นครับจึงไม่รู้จะเดินหาตรงไหนก็คลำทางไปเรื่อยครับเขี่ยต้นไม้เขี่ยพื้นดินไปเรื่อยในใจผมเองครับก็ภาวนานะครับในใจระหว่างทางก็คือเจ้าพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ผมและชาวคณะเจอว่านโพรงเจอว่านศักดิ์สิทธิ์ที่พระอาจารย์ภัสกรต้องการด้วยเถิดขอให้น้องทัพทิมวราได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นำไปใช้ในการเป็นมหาชนวนมวลสารเพื่อนำไปทำวัตถุมงคลให้กับหลวงปู่พระมหาศิลาเพื่อไปให้ผู้ร่วมบุญนะครับได้ร่วมบุญเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลเพื่อร่วมบุญในการสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอในครั้งนี้ขอให้หาว่าศักดิ์สิทธิ์นั้นเจอด้วยเถิดในระหว่างที่หากันอยู่กว่าหลายสิบนาทีครับในที่สุดเราก็ได้เสียงแห่งความหวังนั้นดังขึ้นซึ่งเป็นเสียงของพระอาจารย์ภัสกรครับ
อ้าว เจอแล้ว
เจอแล้วครับอาจารย์ น้องๆทุกคนทัพทีมน้องๆทุกคนตากล้องมานี่เร็วพระอาจารย์เจอแล้วตรงนี้ตรงนี้ริมโขดหินตรงนี้ไหนครับอาจารย์
ตัวนี้อยู่ในสามแพร่งต้นไม้เลยเนี่ย
พระอาจารย์นี่คือเขาขึ้นแบบนี้ตามธรรมชาติเลยเหรอ
ตามธรรมชาติเลยถ้าเขาอยู่ก็ไม่มีคนเก็บก็จะอยู่แบบนี้แหละตามหัวก็จะขึ้น
กล้องมาดูดิบๆดิ
เพราะว่าข้างในมันอยู่ข้างใน
เขาพลางแบบนี้เลยทัพทีมมาดูดิ
ก็ใต้ก็จะเป็นดิน
ทัพทีมเนื่องจากหน้าร้อนเนี่ยหายากมากเพราะใบไม้ก็เป็นสีเนี่ยเห็นปะเป็นสีเหลืองส้มเนี่ยว่านเขาพลางตัวดูดิ เห็นปะเขาพลางตัวเรานึกว่าเถาวัลย์เรานึกว่าเขาเป็นต้นไม้
<laughs>
แต่จริงๆเขาอยู่ที่ซอก
นี่
เห็นปะสามแพร่งเลยต้นไม้สามง่ามเนี่ย
สามแพร่งไม้เลย
เอาละนะครับเดี๋ยวเอามาขอมือยกหน่อย
ว่าเราหายากใช่ไหมคะพี่
ใช่ทัพทีม
คือเห็นที่เป็นแบบผงๆแล้วไม่เคยเห็นที่เป็นแบบเป็นสดๆแบบนี้
เชื่อไหมพระอาจารย์ถ้าให้ผมมาหาเนี่ยหาแบบนี้ผมหาไม่เจอไม่มีวันเจอพระอาจารย์
กลาง
เมื่อกี้นั่งขุดอยู่ไม่หาไม่เจอ
โอเคขอทีมงานเรานิดนึงแล้วกันเนาะมา
คอยงัดขึ้นเด้องัดไปทางงัดไปทางหุ่นเด้อ
พี่ตุ๋ย พี่ตุ๋ยช่วยงัด
งัดไปที
ดูนะ
นั่นละจับ
ค่อยเอาลากเขาดีๆเนาะค่อยๆเอาลากเขาดีๆนี่คือเขาแห้งเลย
แห้งสนิทแล้วตัวนี้
แห้งเลยนะครับนี่คือ
ก็จะเป็นใบ
ใบเขา
ใบนี่จะเป็นตาที่จะออกหน่อต่อไปอันนี้ก็จะเป็น อันนี้หัวใหม่หัวปีนี้อันนี้ก็จะ3
ดูสิ ขนลุกเลยอ่ะ
ปีแล้วก็จะขึ้น
ดูดิ
ก็คือหน้าแล้งมันก็จะแห้งแบบนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไปเรื่อยๆแห้งแบบนี้เป็นตระกูลบอนแต่ว่ามันจะใบไม่เขียวตลอดเหมือนบอนนะ
พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์นี่เขาเหมือนเด็กเลยอ่ะอันนี้เหมือนแบบเหมือนเด็กนอนขดอยู่แล้วก็เนี่ยมีรากพันตัวเขาโอ้นี่คือว่านโพรง
ว่านโพ
ทัพทีมกลัวไหม ขนลุกเหมือนกันนะพี่บอกตรงขนลุกเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะพี่ตุ๋ยฮะพี่ตุ๋ยคุณมาจับคุณไม่กลัวเหรอฮะ
<laughs>
อ๋ออยู่กับพระอาจารย์ไม่กลัวครับผม
อันนี้เขาบอกเขาเป็นว่านอาถรรพ์ว่านศักดิ์สิทธิ์
เป็นว่านอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์
พระอาจารย์ครับผมถามอีกทีหนึ่งส่วนไหนจะเอาไปใช้เนี่ยครับ
เราใช้ส่วนหัวนี่แหละคือจริงๆพวกใบพวกอะไรก็มันจะมีฤทธิ์ของมันหมดแต่ว่าเราอยากได้แต่หัวก็ได้คือแต่ว่าเราไปบดหรือจะเอาไปทำน้ำมันเราก็ตัดหั่นซอยใส่ได้เลย
จับนี่มีพิษไหมครับอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีนะตุ๋ยจับนี่ไม่แบบไปหลอกที่บ้านไม่มีนะไปกินตับที่บ้านไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะอันเนี้ยผมเคยได้ยินนะเมื่อกี้เขาเล่าเดินระหว่างเดินเขาบอกเนี่ยว่านปอบว่านโพรงที่แบบว่าแบบนั้นเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
โพรง ไม่ใช่เพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นแก่เหมือนคนเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงพวกเลือดเลี้ยงเลือดเลี้ยงอย่าง
ไม่ใช่นะ โอ้ไม่ใช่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 คนละแบบกัน
มันถึงจะเป็นอันนี้อยู่ตามธรรมชาติมันก็จะมีพิษบ้างตามที่เอาไว้กินกบกินเขียด
โอ้เขากินกบกินเขียดกินสิ่งมีชีวิตลากเขา
ปกติ
หมายถึงอันนั้นถึงจะเป็นเรียกว่า ว่านผีปอบนั่นใช่ไหมคะ
อันนั้นคนละแบบกันอ๋อโอเคโอเคดังนั้นอันนี้
นึกว่าจะอันนี้ไม่มีพิษ
อันนี้เป็นเทวดาเนาะ
เป็นเทวดาอารักษ์เป็น
อันนี้เป็นเทวดาอารักษ์โอเคพี่ตุ๋ยเก็บไปหน่อยวันนี้เราจะหาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับอาจารย์แล้วหลังจากเนี้ยพอเราได้ว่านเสร็จปั๊บเราจะนำไปทำอะไรต่อครับอาจารย์
ก็จะเอาไปทำพิธีผาบหรือปราบว่านหรือทำพิธี บูชาเลี้ยงเทวดาอารักษ์ที่รักษาว่านนำมาหั่นแล้วจะไปทำเป็นน้ำมันหรืออะไรต่อไป
อือฮึเข้าใจละก็คือเดี๋ยวไปทำประกอบพิธีต่อไป
แล้วก็ไปประกอบพิธีต่อไป
ครับตอนประกอบพิธีเนี่ยผมขออนุญาตไปดูได้ไหมไปถ่ายทำได้ไหมพระอาจารย์
ได้
เปิดเผยได้ใช่ไหมครับ
เปิดเผยได้
นี่คือว่านศักดิ์สิทธิ์ครับว่านที่มีชื่อว่าว่านโพรงว่านชนิดนี้นะครับจะขึ้นบนเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์เท่านั้นและจากคำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับเขาว่ากันว่าว่านโพรงนี้เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาว่านนี้อยู่อันนี้เป็นความเชื่อโบราณนะครับของชาวบ้านในละแวกนี้ที่เขาเชื่อกันและที่สำคัญคือน้องไผ่นะครับทีมงานคนหนึ่งเขาบอกผมว่าว่านนี้มีชีวิตครับในตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะใช้รากในตัวของเขาเนี่ยจับแมลงและจับสัตว์เล็กๆนะครับที่บนพื้นดินบนภูเขานี้เพื่อเป็นอาหารอีกด้วยครับโอ้โหผมนึกภาพตามแล้วผมขนลุกเลย
ว่านเนี้ยมีความพิสดารอย่างนึงก็คือรากของเขาเนี่ยจะสามารถกินกบกินเขียดได้ใช่ครับ
ฮะ ว่านเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ว่านนี่แบบพี่เข้าใจมันเหมือนโสมมันเป็นแบบมันอยู่ใต้ดินไม่เหรอ
ครับผม ข้างบนเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยหัวว่านเนี่ยจะอยู่ด้านบนครับแล้วก็จะมีรากใช่ครับผมรากเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยแหละเขาจะออกหากิน
ฮะ อันนี้คือความเชื่อโบราณเปล่าหรือว่ามันยังไง
มีจริงๆครับพี่อยู่
ว่านที่เรากำลังหาเนี่ยเหรอ
จริงๆ ใช่ครับ
ว่านโพรงเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเขาเรียกว่านโพง
แปลกมาก
และในที่สุดนะครับเราก็เจอว่านโพรงหัวแรกที่จะนำไปเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ซึ่งหลังจากนั้นนะครับพระอาจารย์ภัสกรก็ทำการขุดนะครับแล้วก็ให้ทีมงานนำเก็บใส่ย่ามนี่คือว่านหัวแรกที่เราได้ครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินขึ้นเขาไปอีกครับคราวนี้ก็ใกล้จะถึงจุดที่อยู่บนจุดสุดยอดของภูผาซานนี้แล้วครับโชคดีมากๆระหว่างทางทีมงานนะครับในแต่ละส่วนในแต่ละฝ่ายก็เจอต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ตามที่พระอาจารย์ภัสกรบอกไว้นะครับและเขาก็เก็บมาคนละนิดคนละหน่อยตามที่พระอาจารย์สั่งให้เก็บครับและโชคดีมากครับว่านโพรงหัวที่2โผล่มาให้เราเห็นแล้วครับ
พี่ยง พี่ยงครับเจอแล้วครับผม
ฮะ เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วครับผม
ตรงนั้นเจอแล้วครับอาจารย์ไผ่ตะโกนมานะครับอาจารย์ครับไผ่เคยเห็นว่านชนิดนี้ไอ้จุดนั้นเราเดินผ่านไหมเหรอ
มันใบไม้มันทับไว้ครับพี่
อยู่ตรงไหนอ่ะเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างโขดหินเลยครับพี่ยง
ขออนุญาตครับ นี่คือว่านโพรงว่านศักดิ์สิทธิ์ที่เราตามหาถูกไหมขออนุญาตครับเดินไปตรงนู้นแล้วครับอาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่นี่แหละว่านที่มาหาเพื่อไปทำมวลสาร
ผมขออนุญาตดูนะฮะเกิดมาไม่เคยเห็นเลย
นี่ใบมันจะแห้งแล้วนี่
โอ้นี่คือเอาตรงนะคือแยกแยะไม่ออกเลยระหว่างใบไม้ที่ปกคลุมอยู่ตรงนี้กับนี่คือซากใบของเขาใช่ไหมฮะ
ไอ ซากใบลำไอ้ก้านใบ
เนี่ยคือไผ่หาเจอได้ไง
เดินผ่านมาเคลียร์ดูครับพี่ยง
เห็นไอ้นี่เหรอ
ใช่ครับผม
เห็นใบนี้เหรอขออนุญาตไผ่พี่ไม่กล้าจับใครกล้าจับจับให้ผมหน่อยได้ไหม
เดินมาใช่ครับ
เอา
ขอหยิบมาให้ดูหน่อยได้ไหมว่า
ให้จับขึ้นเลยเอา
พระอาจารย์งัดเครื่องครับ
โอ้นี่ว่านนี่มีชีวิตเหรอ
ครับผมพี่
ว่านเนี้ยตามโบราณคนละโบราณเขาบอกว่ามีชีวิตก็คือรากเขาอยู่บนดิน
รากอยู่บนดิน
แล้วรากเนี่ยก็คือกินสิ่งมีชีวิต
ใช่ครับ
กินกบกินเขียด
สามารถ เนี่ยสามารถกบเขียดจะวิ่งเข้ามาแล้วก็จะมาติดอยู่ตรงที่รากของเขา
ใช่ครับ
เอานี้คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรเป็นว่าน
เป็น ว่านยามียางมีฤทธิ์เป็นพิษเป็นอันนี้จับได้
เหมือน สภาพของเขาที่ผมขออนุญาตนะเหมือนโสมมีความเป็นเหมือนโสมแล้วก็มีเหมือนใยมะพร้าวล้อมเขาอยู่แล้วข้างในเนี่ยคือส่วนที่ใช้คือส่วนอะไรครับ
เป็น ใช้ได้หมดมีฤทธิ์หมดในทั้งหัวตัวนี้
นี่คือหัวทั้งหมด
คือใช้ได้ทั้งหมด
อ๋อดังนั้นนี่คือว่านโพรงที่เราตามหา
ใช่
ที่หลวงปู่ศิลาท่านใช้ในมวลสารศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่ใช่
ตามตำราครูบาอาจารย์
ตามตำราครูบาอาจารย์
เราต้องหาแบบนี้ทั้งหมดกี่หัวครับเนี่ย
ประมาณหน้า 3-4 หัวน่าจะได้
3-4 หัวดูนะฮะมาดูใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีใบพี่ไผ่เล่าให้ฟังหน่อยเขาจะมีใบของเขาซึ่งแห้งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แห้งจนซีบแล้วเขาเนี่ยไหนรากในส่วนของราก
รากคือมันจะขาดไปหมดแล้วเพราะว่ามันแห้งมากจะมีประมาณนี้ออกมาประมาณ
มัน
นี่คือฝอยตรงนี้ก็คือรากใช่ไหมฮะรากของเขาโอ้
นี้ นี่ตัวนี้จะเป็นหัวห่อหุ้มกาบ
แปลกมากผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเกิดมาคล้ายมะพร้าวนะครับ
คล้ายลูกมะพร้าว
คล้ายลูกมะพร้าวกาบมะพร้าวเนาะ
คล้ายหัวมัน
คล้าย
คล้ายหัวมันด้วยเป็นสมุนไพรเป็นว่านที่แปลกมาก
เป็นว่านผม
ที่อยู่บนดิน
อยู่บนดิน
ใช่ครับ
อยู่บนดินแล้วเหมือนตอไม้เหมือนกากมะพร้าวพลางตัวโอ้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 เอาละนะครับเดี๋ยวเราเก็บนะครับสิ่งนี้คุ้มค่ามากที่ขึ้นมา และหลังจากนั้นนะครับพระอาจารย์ภัสกรก็บอกว่าอ่ะตอนนี้เราได้ว่านศักดิ์สิทธิ์ตามจำนวนที่น่าจะเพียงพอแล้วหลังจากนี้ให้ชาวคณะเตรียมตัวลงจากภูเขาได้เพราะว่าถ้าลงล่าช้ากว่านี้เกรงว่าฟ้าจะมืดและถ้าแสงหมดการเดินทางลงเขานี้จะอันตรายมากๆและถ้าลงไม่ได้เราจะต้องค้างบนยอดเขาแห่งนี้ซึ่งอย่างที่บอกครับผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไม่ได้เตรียมอาหารขึ้นมาสำหรับค้างแรมบนเขานี่เลยครับเอาว่าแม้แต่น้ำที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็หมดตั้งแต่ขาขึ้นที่เราเดินทางขึ้นมาแล้วและตอนนี้ผมยังไม่ได้กินน้ำสักหยดหลังจากนั้นเลยครับเอาตรงๆในเวลาที่ลงเขาในครั้งนี้นะครับผมไม่เหลือน้ำกินแม้สักหยดในใจผมคือภาวนาว่าถ้าถึงข้างล่างภูเขาเมื่อไหร่ผมจะไปซื้อน้ำเย็นๆนะครับกินเป็นลิตรๆให้ฉ่ำหัวใจเลยทีเดียวเพราะตอนนี้นะครับริมฝีปากผมแห้งแล้วก็ในลำคอเนี่ยนะครับแห้งผากหิวน้ำมากๆหิวจับใจครับและระหว่างทางที่เดินลงเขาเนี่ยก็ชันมากๆสังเกตดูนะครับว่าผมเนี่ยปีนเชือกลงมาเนี่ยนะครับเกือบมีพลัดตกลงมาครับเรียกว่ากำลังขาของผมเนี่ยแทบจะหมดแล้วครับเพราะว่าในขณะที่เดินขึ้นเนี่ยผมใช้พลังทั้งหมดของร่างกายที่มีในขณะที่ขากลับนี้นะครับขาของผมเนี่ยในการก้าวลงในทุกๆครั้งเนี่ยผมทิ้งน้ำหนักลงเต็มตัวครับเพราะว่าผมไม่มีกำลังที่จะสปริงข้อขานะครับหรือว่ายั้งน้ำหนักเข่าได้เลยเพราะว่าเอาตรงครับหมดแรงครับดังนั้นในการลงน้ำหนักก้าวลงไปทุกครั้งเนี่ยก็คือไร้ซึ่งสปริงครับก็คือลงน้ำหนักเจ็บเต็มๆในทุกๆครั้งครับเอาเป็นว่าการเดินทางเต็มไปด้วยความบาดเจ็บในทุกๆก้าวที่ผมเดินลงผมภาวนาในใจครับขอให้ผมเอาชีวิตรอดพาตัวเองกลับบ้านให้ได้ให้ผมกลับไปเห็นน้องเหมยลี่ได้กลับไปหาพ่อแม่ครอบครัวของผมผมคิดอยู่แค่นั้นเลยครับในขณะที่ผมเดินครับตาเริ่มพร่ามีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผมซึ่งผมไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะครับนี่เป็นเรื่องที่ประหลาดมากๆผมเดินตามหลังพระอาจารย์ภัสกรมาตลอดนะครับเพราะว่าผมเชื่อพระอาจารย์เดินหน้าและผมเดินตามพระจะไม่มีทางหลงในขณะที่ผมเดินเดินตามขาพระอาจารย์อยู่นั้นผมเงยตาหน้าขึ้นมาอีกครั้งครับปรากฏว่า พระอาจารย์ภัสกรและทีมงานไม่อยู่ตรงหน้าผมแล้ว ในขณะทางที่ผมเดินนั้นผมเดินอยู่อย่างเดียวดายไม่เห็นใครแม้สักคนครับ ไม่ได้ยินเสียงชาวคณะ ไม่ได้เห็นคนพูดคุยกัน ผมอยู่กลางป่ากลางเขาแค่คนเดียวในใจตอนนั้นคือผมตกใจมากครับผมคิดว่าผมต้องหลงป่าแน่ๆทางที่ผมเห็นข้างหน้าคือมันเป็นเหมือนเหวชันครับ ซึ่งผมเนี่ยใจหวิวนะครับใจแป้วเลยทีเดียว ผมหยุดยืนนิ่งค้างอยู่ตรงนั้นนะครับประมาณ 2 นาทีครับผมหลับตาแล้วขอให้เจอคนขอให้เจอคนขอให้เจอคน มีเสียงตะโกนของน้องคนหนึ่งครับที่เดินผ่านมาตามหลังผมบอกว่าพี่พี่เดินกลับมาทางนี้ พี่เดินผิดเส้นทางแล้วทางนั้นไม่ใช่ทางกลับพี่โอ้ผมเนี่ยขนลุกซู่เลยครับดีใจมากๆเพราะมีคนนะครับเรียกตัวเรียกผมแสดงผมจะได้กลับไปในทางเก่าของผมแล้ว เชื่อไหมครับทางที่ผมเดินอยู่ทางข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นทางชันมากมองไปข้างล่างเนี่ยนะครับเห็นเป็นเหวเลยทีเดียวตรงๆครับถ้าไม่ได้ยินเสียงน้องที่ทักเรียกในวันนั้น ผมคงหลงทางและเดินไปทางไหนแล้วคงไม่รู้ครับและในที่สุดผมก็ผ่านทุกความลำบากผ่านทุกภารกิจที่ต้องขึ้นไปหาว่านศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ ช่วยคุณครูทับทิมวราในการถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ากว่าจะได้ว่านศักดิ์สิทธิ์นี้แต่ละหัวนั้นยากนักและนี่คือบททดสอบนะครับตัวของผมเองนะครับในที่สุดผมก็ทำได้ครับขึ้นเขาและลงเขาภายในวันเดียวทั้งที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนผมเชื่อนะครับว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมไว้ผมเชื่อเหลือเกินว่านี่คือบารมีของปู่พระมหาศิลาที่พาผมกลับมาลงมาบนพื้นดินได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่มีอะไรสูญเสียเลยแม้แต่นิดเดียวนี่คือโชคดีของผมครับผมเชื่อคำโบราณโบราณนะครับที่เขาพูดไว้ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้และวันนี้ผมก็ผ่านภารกิจครั้งนี้โดยที่ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวและเอาชีวิตรอดได้อย่างปลอดภัยและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้มวลสารที่เราขึ้นไปหาอย่างยากลำบากนี้ได้ถูกนำมาเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในการนำไปทำวัตถุมงคลรุ่นที่น้องทับทิมวราเป็นผู้สร้างเพื่อนำปัจจัยนะครับไปสร้างพระธาตุโนนสาวเอตามดำริของหลวงปู่ศิลาให้สำเร็จแค่คิดแบบนี้ผมก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งครับและในโอกาสต่อไปจะเป็นพิธีนะครับหุงมวลสารศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ทั้งหมดยังไงติดตามนะครับนี่คือพิธีโบราณที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนและผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนติดตามใน EP ต่อไปกับเรื่องราวภารกิจสร้างพระธาตุโนนสาวเอถวายหลวงปู่พระมหาศิลาร่วมกับน้องทับทิมวราสะพานบุญใหญ่ในครั้งนี้ครับ